สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ AIS Play พาทุกท่านมาที่สนาม Battle Chit Stadium นะครับมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล BYD Dolphin League 3 ฤดูกาล 2025-26 ครับ matchday ที่ 2 ครับของฤดูกาลครับเจ้าบ้านครับ ACDC FC ครับเปิดบ้านต้อนรับนาวิกโยธิน FC ในส่วนของการบรรยายอยู่กับผมกิติพันธ์แผ่นจินดาพรรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ BYD Dolphin League 3 ครับ matchday ที่ 2 ครับ Kick Off ครับคุณ ชัยวัฒน์นะครับรูปสะอาดครับผู้ตัดสินเป่าสัญญาเริ่มเกมนะครับขึ้นเกมมาทางซ้ายเลยครับทางด้านของนาวิกโยธิน ส่วนทางฝั่งของ ACDC นี่ก็บุกไปพ่ายให้กับบุรพานะครับ จังหวะ ในกรอบไปโทษตรงนี้ครับนาวิกโยธินเลียดมาแล้วนี่มันมีตัวซ้ำอีกทีข้ามคานครับโอ้โห ว่ายิงจังหวะแรกครับของทางไอแซค อโบยี่ครับโอ้โหนี่ครับจังหวะเลียดมาของณัฐการดักได้ทีแรกแล้วมาเข้าทางของเอมโบยี่ครับแปรขวาเน้นๆตรงนี้เนี่ยโอ้โหเน้นเยอะไปหน่อยครับ ACDC อีกครั้งหนึ่งครับ ปนุวัฒน์ สายตรงนี้น้ำหนักแรงเกินไปครับโอ้โหสุดท้ายเสียบอลนะครับว่า จังหวะจับบอลของธนพัฒน์ โนมยานะครับ เนี่ยจับบอลแรกลั่นครับ เจอเอมโบยี่นะครับ ใบเหลืองเลยครับตั้งแต่ในนาทีที่ 11 ของการแข่งขันนะครับ โอ้ทั้งนพดล ทั้งณัฐวุฒิทั้งชลพัฒน์ครับยืนเรียงกันเลยครับ อะไรครับสัญญาณมาครับ ข้ามไป2ครับเหลือนพดลลงขวาลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ <laughs> เกมนี้เดี๋ยวต้อง เช็คเรดาร์หน่อยครับอะไรครับตัดบอลมาได้ครับนาวิกโยธิน เปิดของวรเชษฐ์มาให้กับชลพัฒน์ได้หม่งตรงนี้ก็ตกพื้นแล้วมันไม่มีน้ำหนักเลยครับ ยังดักได้ครับเอมยี่ จ่ายมามือแต่ไปรอบอลก็เอาแต่ยังได้อยู่ครับวรเชษฐ์ให้มาทางซ้ายสวยครับณัฐการทางซ้ายยังทันบามิวิมาขวางแล้วจ่ายต่อมาในกรอบไปโทษตรงนี้เจอเคลียร์เตะอัดเลยครับไม่ได้เตะมุมด้วย เอาละครับตรงนี้ดึงหลบ สวยครับ กี่นาที ทะแยงมา ลึกมาได้ไหมณัฐวุฒิเอาเคลียร์พลาดครับยังเข้าทางของจักรพันธ์พลิกเข้าขวาแล้วกดด้วยขวาเลี่ยนๆตรงนี้โอ้โหบดเกินไปครับว่า เนี่ยครับเป็นจังหวะที่ผู้สินเป่าหยุดคุณลิงเบรกไปเลยนะครับตัดภาพมาตรงนี้ครับณัฐวุฒิสกัดพลาดครับ แล้วก็ ซัดด้วยขวาลูกนี้ เฮ้ยเกือบจะเป็นณัฐการครับที่ไปฉกบอลเมื่อสักครู่ยังดีครับยังแข็งแกร่งโอ้โหดูเคนเล่นยากครับ ดึงดีที่ยังแก้ไขได้เล่นเอากองเชียร์นี่หวาดเสียวเหมือนกันครับ ขนาดเส้นตรงนี้มาสวยครับชนะการได้มองแล้ว มีวัชรพงษ์ขวางอยู่เลือกที่จะสุดเส้นเลี่ยนๆมาที่เสาแรกอีกทีนึงก็ ยังดักไว้ได้ครับตัวสุดท้ายอย่างทิพจันทร์ครับหุบไปรับที่เสาแรกก่อนเลยนะครับนี่ครับเปิดด้วยซ้ายเลี่ยนๆมาถ้าหลุดมานี่ถึงทางด้านของอาโกเช่แน่นอนนะครับ เปิดมาในกรอบไปโทษได้มงลูกนี้ โดนบางเกินไปครับหลุดนอกกรอบจากไอแซคอาบูยี่ครับเนี่ยครับรับบอลฟรีคิกมาครับได้มงลูกนี้โดนบางครับ ขยับมาเป็นริมเส้นทางฝั่งซ้ายบ้างนะครับสลับกับณัฐการครับสำหรับเอโมยี่ บอลยาวของ ACDC ครับตรงนี้ปล่อยตกพื้น เก็บลงพื้นได้ครับแล้วจะเลี้ยงลุยต่อครับวัชรินเปิดมาลูกนี้ เกือบจะหลุดมาถึงอาโกเช่ครับแต่ว่าดังดักไม่ได้บอลสอง จังหวะนี้ศิรวิทย์ครับ ศิรวิทย์เกษรสุมนครับเนี่ยครับจังหวะดึงหลบแล้วนะครับทางด้านของกินนาทีแก้วรากมุกครับ ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับลูกฟรีคิกของทาง ACDC ยิงลูกนี้ติดฉลับกำแพงยังเก็บได้ครับกินนาทีแล้วเบิ้ลสวนไปใหม่ทีนึงแล้วบอลจะพลิกได้เอาจังหวะนี้แล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกครับ นี่ครับ พาลุยมาเองก็ยิงไปติดบล็อกของปิ้นนะครับ ทุ่มเร็วทันทีครับณัฐวุฒิ ศิรวิทย์ ไอแซค ให้ในมาแล้วได้ด้วยครับชลพัฒน์พลิกเข้าขวาแล้วไม่ได้งานครับแล้วล้นไปทียิงขวาสวนไปทีก็ตรงตัวของทาง ณัฐพัฒน์นะครับลูกยิงของวรเชษฐ์ ยืนเหลือไปแล้วแล้วก็เป็น action สุดท้ายของ 45 นาทีในครึ่งแรกเลยนะครับสกอร์0-0ครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับทั้ง2ทีม โดนบีบก็เอาแล้วครับตัดบอลมาได้ครับตรงนี้ไม่มีสัญญาณด้วยครับ มีตัวเติมเข้ามาช่วยในแดนกลางให้มาสวยครับฝากมาดีแล้วหน้ากลับไปโทษจังหวะนี้แตะเข้าขวาแล้วยิงด้วยขวาตรงตัวแต่ปัดทิ้งมายังเข้าทางเกมรับของทาง ACDC อยู่ครับ ยิงไปตรงตัวด้วยเลยครับจังหวะยิงขวาตรงนี้นี่ฮะ วชรพงศ์ครับบอลยาว ยาวๆมา ยังได้อยู่ครับ ปีนจะดีดออกขวาไม่ได้ครับธนพัฒน์ดักได้แล้วบอลยาวมาตรงนี้สปีดไปแล้วแต่ว่า ที่พระจันทร์ครับมายังตามมาถอยยังมาเคลียร์ไว้ได้ทันครับถอยวัดระยะวัดก้าวแล้วครับดูท่ายืนครับ นี่ถอดแบบมาเป๊ะเลยนะครับนี่ ยังกับคริสเตียโนโรนัลโดครับ เอาละครับ วิ่งมาปั่นขวาโค้งๆตกใส่ใต้คานครับ หลังประตูครับเกือบจะได้เหมือนกัน ข้ามคานไปนิดเดียวครับปั่นตรงนี้นะพยายามจะโดดบล็อกแล้วแต่ว่าไม่ถึงครับสุดท้ายบอลนี่มันตกใส่หลังประตูนะครับ พินเอดูครับบอลทุ่ม เอ็มบูยี่บอลแรกห่างตัวยังตามมาเก็บได้ครับมุมทางขวาแล้วลองเปิดไปใหม่ในกรอบเขตโทษได้มงย้อนทางตรงนี้เกือบจะเสียบใต้คานครับโอ้โห จังหวะมงของทางณัฐการแก้วกองครับนี่ครับมงจะกำลังจะย้อนทางกำลังจะเสียบใต้คานอยู่แล้วเชียวครับ มากันใหม่ครับทางขวา ACDC ครับนิติธรรมเปิดมาในกรอบโทษตรงนี้ยังถอยมาดักไว้ได้ครับวชรพงศ์ครับไม่งั้นนี่บอลถึงสรัญญพัฒน์แน่นะครับ เริ่มนั่งไม่ติดแล้วครับทางด้านของโค้ชคิน นาคินทำสุวรรณครับ ไอ้แซกไปฟาวครับ โดนธนพัฒน์ดึงหลบนะครับ นี่ครับ ดึงหลบแล้วไปเคาะที่ข้อเท้าครับ เปิดพลาดไปเองครับไอแซคเอ็มบูยี่ใบเหลืองเลยครับ <laughs> นี่ฮะ โอ้น้ำหนักมันเบาครับ โอ้โหจังหวะเปิดยาวๆมาของวุฒิพงศ์ตรงนี้ตกพื้นมาดีเลยครับเอาละครับ ยังแข็งแกร่งครับไอแซคเจอเข็นมาบีบ ตรงกลางจะแหวกเข้าในได้ด้วยครับเอาละครับแทงทะลุช่องตรงนี้ มีธงล้ำหน้าไปก่อนครับโอ้โห จังหวะของวรเชษฐ์ครับเอมโบยี่นี่ครับแข็งมากครับ เอาไม่อยู่ครับแล้วสุดท้ายจะตัดหลังตรงนี้ โอ้ออกตัวไปก่อนนะครับบอลยาวมาตรงนี้ก็เป็นทางด้านของนาวิกโยธินเก็บได้ โยกออกขวาติดฉลับครับได้เป็นบอลทุ่มครับทุ่มเร็วทันทีครับชลพัฒน์ให้มาที่ไอแซคเอมโบยี่ ทางขวาไอแซคคืนมาให้กับชลพัฒน์เปิดไปเสาแรกมีตัวตามเอาแล้ว รับไม่อยู่เลยครับ โอ้ต้องเคลียร์ทิ้งออกมาครับ ของพัฒธรครับให้มาสวยครับนิติธรรม เปิดหยอดหยอดมาจะให้จังหวะนี้สรัญญพัฒน์เจอบังเหลี่ยมเอ้าแล้วล่วงไปได้ด้วยครับแล้วขวาเสาแรกติดเซฟครับโอ้โห วัชรพงศ์ครับไปเสียท่าครับโอ้โห เนี่ยครับยิงไปติดเซฟครับ วุฒิพงศ์ยังแก้ตัวให้เพื่อนได้ เปิดมาเสาสองบางครับได้มงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับ ACDC ครับ เอ้าแล้วเจ้าตัววิ่งไปดีใจเกอร์ครับโอ้โหบอลเข้าประตูไปแต่ว่าไม่ได้ประตูครับโอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต้องดูภาพรีเพลย์ชัดๆกันอีกทีครับ ตรงนี้นี่ เต็มศีรษะเลยครับ เราเหมือนจะผู้ตัดสินเป่าฟาวไปก่อนแล้วหรือเปล่าครับ เล่นสั้นๆมาครับฝาเข้าใน ทุติพาสเอาตัวรอดได้ครับโอ้โหยกหลบสวยครับเราตรงนี้เจอพานุวัฒน์ครับโอ้โห พานุวัฒน์ครับหนักไปหน่อยครับตรงนี้ผู้ตัดสินควักมาแล้วครับอีกหนึ่งใบเหลืองครับของทาง ACDC FC ครับพานุวัฒน์มีนาภาครับนี่ครับ ตามไปสไลด์หวดเข้าไปที่แข้งขวาเลยครับ ณัฐวัฒน์ครับ มองแล้วทิ้งออกมาด้านข้างก่อนไปโทษ ตกพื้นแล้ว กระดกมาตรงนี้ไอแซคเอาละครับบังได้ไหมมงเช็ดมาให้กับชลพัฒน์ชลพัฒน์ข้างขวาแล้วไหลต่ออีกทีหนึ่งตรงนี้ปินเอดูเปิดย้อนกลับไปใหม่หน้าประตูแล้วมงตรงนี้ก็ขวาไว้ได้ครับณัฐพัฒน์ไหลออกมาทางซ้ายครับพาที่นิติธรรมนิติธรรมสิริสินไหลต่ออีกทีครับ แล้วมองทะลุช่องด้านในสวยมากแล้วไหลต่อทีนึงเข้าประตูไปแต่ว่ามีธงล้ำหน้าไปก่อนครับโอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้โหเอาอีกแล้วครับ ACDC นี่ครับโอ้โหตรงนั้นตรงหน้ากรอบไปโทษตรงนั้นเช็คลายพอดีครับณัฐวัฒน์ขยับขึ้นมาพอดี นี่ครับตะกิดต่อด้วยซ้ายตรงนี้ ตอนนี้โค้ชนาคินเองก็ยังลั่งไม่ติดแล้วครับ ในช่วงท้ายแบบนี้ครับเสมออยู่0-0ครับ อ้าวแล้วมี จังหวะแขนกันนิดหนึ่งครับโอ้โหภาพจับมาพอดีครับนี่ครับโอ้โหดันหลังกันไปทีครับ โอ้โหดูครับชิงจังหวะกันครับเอาแล้วครับควักมาแล้วครับจะให้ใครครับผู้ตัดสิน ตรงนี้ให้ไปที่ทั้งคู่ครับโอ้โหเอาแล้วครับคนละหนึ่งใบเหลืองครับ นี่ครับโดนคนละหนึ่งใบเหลืองครับน่าจะสงบแล้วครับ บอลมาตรงนี้ ยังแข็งแกร่งครับกี่นาทียังทำได้ดีครับแต่ว่าเพื่อนจ่ายต่อตรงนี้พลาดแล้วเดี๋ยวเจอรี่ยังได้อยู่ให้ต่อมาตรงนี้สรยพัฒน์ปั่นขวาลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ นี่ครับปั่นขวาพยายามจะให้เสียบสามเหลี่ยมเสาไก่ครับ เสียบอลกลับไปให้กับทางด้านของนาวิกโยธินครับอัตพงศ์ ชิปด้วยซ้ายเข้ามาในกรอบไปโทษเอาแล้วหลุดมาทางขวามียังได้อยู่ครับไหลมาที่ไอแซคยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกครับ โอ้เสียดายครับแล้วสุดท้ายก็ไม่ทันแล้วครับจบเกมการแข่งขันนะครับเจ้าบ้าน ACDC FC ครับเสมอกับนาวิกโยธิน FC ไปแบบไม่มีสกอร์นะครับ0-0ครับวันนี้พวกเราทีมงาน AIS Play นะครับและผมกิติพันธ์แผ่นจินพรครับขอลาทุกท่านไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ